บิสมิลลาห์ มลาอิกะฮฺกับสามสหาย ขี้เรื้อน หัวล้าน และตาบอด รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮูว่า ท่านเคยได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มีชายสามคนจากบันีอิสรออีล คนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนที่ผิวหนัง คนที่สองหัวล้าน และคนที่สามตาบอด อัลลอฮ์ประสงค์จะทดสอบพวกเขา จึงได้ส่งมลาอิกะฮฺท่านหนึ่งไปยังพวกเขา มลาอิกะฮฺได้ไปหาชายที่เป็นโรคเรื้อนและถามเขาว่า ท่านหวังสิ่งใดมากที่สุด เขาตอบว่า สีผิวที่ดี ผิวหนังที่สวยงาม และให้โรคที่ทำให้ผู้คนรังเกียจฉันนี้ได้หายไป แล้วมลาอิกะฮฺก็ได้ลูบลงไปบนผิวหนังของเขา โรคเรื้อนได้หายไปแล้ว และผิวหนังของเขาก็สวยงาม มลาอิกะฮฺถามเขาต่อว่า ท่านชอบสมบัติชนิดใดมากที่สุด เขาตอบว่า อูฐ มลาอิกะฮฺก็ได้มอบอูฐตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย พร้อมดุอาว่า ขออัลเลาะห์ทรงให้ท่านได้รับบารอกอฮ์ในอูฐตัวนี้ ต่อมามลาอิกะฮฺก็ได้ไปหาชายที่หัวล้านและถามเขาว่า ท่านหวังในสิ่งใดมากที่สุด เขาตอบว่า เส้นผมที่สวยงาม และให้ความอับอายที่ทำให้ผู้คนรังเกียจฉันนี้ได้หมดไป มลาอิกะฮฺก็ได้ลูบลงบนศีรษะของเขา ผมที่สวยงามก็ได้งอกออกมา และความอับอายก็หมดไป มลาอิกะฮฺถามเขาต่อว่า ท่านชื่นชอบสมบัติชนิดใดมากที่สุด เขาตอบว่า วัวตัวเมีย มลาอิกะฮฺก็ได้มอบวัวตัวเมียตัวหนึ่งที่กำลังตั้งครรภ์ให้กับเขา และขอดุอาว่า ขออัลเลาะห์ทรงให้ท่านได้รับบารอกอฮ์ในวัวตัวนี้ หลังจากนั้น มลาอิกะฮฺก็ได้ไปหาชายที่ตาบอด และถามเขาว่า ท่านคาดหวังในสิ่งใดมากที่สุด เขาตอบว่า ฉันหวังว่า อัลเลาะห์จะทรงให้ฉันมองเห็น ฉันจะได้มองเห็นผู้คน มลาอิกะฮฺก็ได้ลูบลงไปบนดวงตาของเขา และอัลเลาะห์ก็ทรงทำให้เขามองเห็น มลาอิกะฮฺถามเขาต่อว่า ท่านชื่นชอบสมบัติชนิดใดมากที่สุด เขาตอบว่า แพะ มลาอิกะฮฺก็ได้มอบแพะที่กำลังตั้งครรภ์ให้แก่เขา หลังจากนั้น สัตว์ทั้งสามต่างก็ออกลูกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งชายคนแรกมีอูฐเต็มหนึ่งหุบเขา และชายคนที่สองมีวัวเต็มหนึ่งหุบเขา และชายคนที่สามก็มีแพะเต็มหนึ่งหุบเขาเช่นกัน ต่อมามาลาอิกะฮฺก็มาหาชายคนแรกในสภาพลักษณะเดียวกับชายคนนั้น ครั้นเมื่อเขายังเป็นโรคเรื้อนและได้กล่าวว่า ฉันเป็นคนยากจน เสบียงต่างๆสำหรับการเดินทางได้หมดสิ้นไปแล้ว วันนี้จะไม่มีใครช่วยเหลือฉันได้ นอกจากอัลลอฮ์แล้วก็ท่าน ฉันขอต่อท่าน ผู้มีสีผิวที่สวยงาม และผิวหนังที่ดี อีกทั้งยังมีทรัพย์สมบัติที่มากมาย โปรดมอบอูฐสักตัวหนึ่งแก่ฉันด้วยเถิด เพื่อฉันจะสามารถเดินทางต่อไปได้ แต่ชายคนนี้กลับตอบว่า ฉันมีภาระจำเป็นมากมาย มลาอิกะฮ์จึงบอกเขาว่าเหมือนฉันจะรู้จักท่าน เมื่อก่อนท่านเป็นโรคเรื้อนซึ่งผู้คนต่างพากันรังเกียจเป็นคนยากจน แล้วอัลลอฮ์ก็ประทานทรัพย์สมบัติให้ท่านไม่ใช่หรือ แต่เขากลับพูดด้วยความยโสว่า ฉันได้รับสมบัติเหล่านี้มาจากมรดกของคุณพ่อและคุณปู่ของฉันเอง มลาอิกะฮ์จึงพูดว่าหากท่านโกหกขออัลลอฮ์ทรงทำให้ท่านกลับไปเป็นเหมือนเดิม หลังจากนั้นมลาอิกะฮ์ก็ได้มาหาชายคนที่สองในสภาพและลักษณะเช่นเดียวกันเมื่อครั้นที่ชายคนนี้ยังหัวล้านและได้กล่าวกับเขาเหมือนที่ได้กล่าวกับชายคนแรก ซึ่งชายคนที่สองนี้ก็ได้ตอบมลาอิกะฮ์เหมือนกับที่ชายคนแรกตอบ มลาอิกะฮ์จึงพูดกับเขาว่า หากท่านโกหกขออัลลอฮ์ทรงทำให้ท่านกลับไปเป็นเหมือนเดิม จากนั้นมลาอิกะฮ์ก็ได้มาหาชายคนที่สามในสภาพและลักษณะเช่นเดียวกันเมื่อครั้นเขายังตาบอดและได้กล่าวว่าฉันเป็นคนยากจนเสบียงต่างๆสำหรับการเดินทางได้หมดสิ้นไปแล้ววันนี้ไม่มีใครช่วยเหลือฉันได้นอกจากอัลลอฮ์แล้วก็ท่าน ฉันขอต่อท่านผู้ที่กลับมามองเห็นได้โปรดมอบแพะสักตัวให้แก่ฉันด้วยเพื่อที่ฉันจะสามารถเดินทางต่อไปได้ ชายคนนี้ก็พูดขึ้นว่าฉันเคยตาบอดแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงทำให้ฉันกลับมามองเห็นได้ จงเอาไปและเหลือไว้ตามที่ท่านต้องการได้เลย ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรเลยกับสิ่งหนึ่งที่ถูกเอาไปเพื่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงสูงส่ง และมลาอิกะฮ์ก็ได้ตอบกลับว่าเอาทรัพย์สมบัติกลับไปเถอะพวกท่านถูกทดสอบ และอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยในตัวท่านแต่ทรงกิ้วต่อสหายทั้งสองคนของท่าน